ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่าอัปเดตบั๊กนะครับเพราะว่าหลายคนมาคอมเมนต์นะครับเนาะว่าเฮ้ยพี่แบบว่าอัปเดตบั๊กให้หน่อยนะครับอยากรู้นะครับว่ามีบั๊กอะไรใหม่บ้างนะครับแล้วก็มีบั๊กอะไรนะครับที่มีการเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับเนาะพี่ช่วยอัปเดตหน่อยนะครับตั้งแต่อัปเดตใหม่มาพี่ยังไม่ได้อัปเดตบั๊กเลยนะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้บั๊กนะครับเนาะคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวมีแน่นอนนะครับเนาะมีทั้งบั๊กล่องหนบั๊กอมตะแล้วก็บั๊กเก็บแต้มจุดเก็บแต้มต่างๆหรือว่า trick ต่างๆนะครับเนาะใน map นะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับก็ตามสัญญาเลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนขึ้นไปนะครับก็รับไปได้ในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆนะครับเนาะอันนี้เป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะต้องกดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะวันนี้นะครับพิเศษอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือพี่จะมาสุ่มแจกเพจใต้คอมเมนต์นะครับถ้าคนไหนคอมเมนต์คลิปนี้นะครับพี่จะทำการแจกให้นะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับถ้าคนไหนเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าพลาดละกันนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะและก็นี่เลยนะครับไฮไลท์บั๊กวันนี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นบั๊กที่แบบว่าทะลุนะครับแล้วก็บั๊กใช้ skill นะครับเนาะอันแรกนะครับก็เป็นบั๊กตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นบั๊กสเก็ตบอร์ดตัวใหม่นะครับเนาะก็ให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับให้เพื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะมาถึงตรงนี้เรากดกระโดดนะครับทุกคนเออนี่เลยนะครับเนาะเราก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะครับเมื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับเนาะเราจะอยู่แบบนี้ได้นะครับเนาะพร้อมสเก็ตบอร์ดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะที่จริงไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะครับเนาะแต่เอาเท่ไว้ก่อนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นจุดนี้นะครับเนาะก็คือสกรีนตัวนี้เลยนะครับเนาะก็ให้ทุกคนขึ้นนะครับประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้ทุกคนทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือทำแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะให้มากระโดดอยู่ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็นั่งซ่อนตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าศัตรูไกลไปไกลมานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเรียบร้อยแน่นอนนะครับเนาะและจุดนี้ก็ยังเป็นบั๊กเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะ จี เอ็ม ยังไม่แก้ไขนะครับเนาะและเราสามารถทำเป็นจุดแอบได้ด้วยนะครับทุกคนเออนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสามารถดักศัตรูได้แบบชิวๆนะครับเนาะและสามารถยิงทะลุได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นบั๊กที่สามนะครับทุกคนก็คือบั๊กที่สามนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมจุดนี้นะครับเนาะให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนและสิ่งที่เราจะได้นะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็คือจะมีแบบว่าตัวเราและอีกคนนึงนะครับเนาะยืนแบบว่าคู่กันประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นจุดนี้นะครับทุกคนจุดนี้นะครับเนาะให้เรากดปิดเน็ตไปหนึ่งทีนะครับเนาะแล้วก็ให้เราขับไปเรื่อยๆนะครับเนาะขับไปเรื่อยๆได้เลยนะครับกดเปิดเน็ตมาอีกหนึ่งทีนะครับเนาะเราก็จะทะลุมาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะอยู่ได้จนถึงวงสุดท้ายเลยนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะอยู่จุดนี้ได้นะครับเนาะจนถึงวงสุดท้ายนั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถซูมเพื่อนได้ด้วยนะครับถ้าเราอยู่จุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถอยู่ได้จนถึงวงสุดท้ายนะครับแต่พี่ไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่าอาจจะโดนแบนก็ได้นะครับเนาะสำหรับบางนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจุดนี้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเราสามารถซื้อระเบิดนะครับเนาะมาทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ทำประมาณนี้ได้นะครับเนาะสังหารตัวเองนะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะกดปิดเน็ตได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะสามารถปา skill ได้ต่อนะครับเนาะและสามารถดูได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็บัคที่ห้านะครับสำหรับบัคที่ห้าก็ให้ซื้อประตูวาร์ปมานะครับเนาะแล้วก็กางตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดนะครับเนาะเข้าไปประมาณนี้ได้เลยนะครับก็คือเป็นการตั้ง ice wall เพื่อดันนะครับเนาะเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skill หมอกคงนะครับที่ทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับเนาะทำแบบนี้แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเมื่อกดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเนาะก็ให้เรานะครับเนาะทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นจุดที่เจ็ดนะครับสำหรับจุดที่เจ็ดนะครับก็เป็นจุดนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจุดนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่นะครับทิ้งของตรงนี้ได้นะครับเนาะและเราสามารถนะครับเนาะเข้าไปเก็บข้างในได้นะครับเพราะว่าข้างในจะมีของนะครับเนาะตรงนี้จะไม่เห็นนะครับจะไม่เห็นข้างในแทนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กของเกมนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือเมื่อเราแบบว่ายิงใส่เพื่อนนะครับมันจะติดตัวเพื่อนประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและไม่ทำ damage ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือจุดนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของจุดที่แบบว่าหลายๆคนนะครับยังไม่รู้นะครับเนาะสำหรับเป้าประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คลิกเล็กน้อยแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะ skin รถตัวนี้ปัจจุบันนะครับมีการ bug อยู่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับ จี เอ็ม ยังไม่แก้นะครับเนาะ bug มาตั้งแต่ patch ก่อนแล้วนะครับเนาะจนมาถึง patch ปัจจุบันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับรถคันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือจะหายไปเลยนะครับเนาะถ้าเราปิดเนี่ยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะหายไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะเป็นจุดที่แบบว่า airdrop จะตกนะครับเนาะก็ให้เราตั้ง ice wall นะครับเนาะแล้วก็ยิงออกตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะและทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี้เลยนะครับเนาะเราก็เข้าไปอยู่ใน ice wall ได้นะครับเนาะและสามารถนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับว่าดักศัตรูได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นจุดนี้นะครับเนาะจุดนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะวางระเบิดได้นะครับเนาะและที่สำคัญก็คือมันจะไม่เห็นด้วยนะครับเนาะก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับจุดนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มจริงๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากทำอยากได้นะครับก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะทุกคนก็สามารถทำได้นะครับเล่นๆกับเพื่อนนะครับเนาะแล้วก็จุดนี้นะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมันจะเป็นจุดแอบนะครับเนาะหรือว่าจุดบั๊กทริคต่างๆเอาไว้ดักศัตรูนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับบั๊กทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคน พี่ขอบอกไว้เลยแล้วกันนะครับเนาะว่าบั๊กนะครับก็เรียกได้ว่าไม่มีวันหมดนะครับเนาะจากเกม Free Fire แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเยอะมากนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกละกันนะครับเนาะว่าคลิปแต่ละคลิปนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับและตอนเย็นวันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับและอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับถ้าคนไหนยังไม่คอมเมนต์นะครับเนาะเพราะว่าทุกคอมเมนต์จะมีผลต่อการแจกเพชรในคลิปนี้นะครับเนาะก็ต้องฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับบ๊ายบาย